ว่าจำไว้กูจำไว้กูจำไว้
ผมต้องใส่แว่นเล่นเนี่ย
ได้
ไอ้พวกเด็กเล่น
กูต้องเป็นคนจำนะ
ได้ละทีนี้เดี๋ยวผมหันหลังนะ
เพ่งจะคนรู้เลยครับ
เปิดขึ้นมาดูใบหนึ่งใบไหนก็ได้สมมติคุณดูใบนี้ที่เหลือคุณก็สลับกัน
เหมือนเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้แต่สลับรอบเดียวทีเดียวแล้วไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น อ่ะหลับตาแล้วหลับตาใบหนึ่ง
เลือกใบหนึ่ง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ดูใบหนึ่ง
เปิดดิ
ดิใจเย็นดิ
แล้วสลับสองใบที่เหลือ
เปิดดูใบหนึ่งเปิดดูใบหนึ่งอ่ะใบนี้เปิดดูใบนี้ โอเคอ่ะสลับ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้ยสลับใบ
สองใบที่เหลือ
เสร็จแน่อย่างเงี้ยไพ่เปลี่ยนกันหมดแล้ว
นั่นแหละ
อ่ะ
สลับเละเลยเหรอ
ไม่เละไม่เละ
มันก็ต้องเป็นใบนี้นี่ไงมันหันน้ำก็ทายเลยอย่างเงี้ย
อีกทีได้ไหม
เอออีกทีได้ไหม
ขออีกทีขออีกที
อีกทีได้ไหม
แล้วอยู่นี่อยู่ไหน
ที่เดิม
เอาเหมือนเดิมนะ อย่างนี้นะ
ส่งร้านให้คนอื่นแล้ว
เปิดดูใบหนึ่ง
ก็มารับร้าน
คิง
สลับสองใบที่เหลือ
บริษัทเลย
บริษัท
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วถ้าเกิดอันนี้มานี่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครั้งเดียวไง
ครั้งเดียว
โอเคพี่
ไปทำอะไรกับไพ่กูวะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าอย่างนี้ มันก็ต้องเป็นใบนี้
โอ้
แต่ชุดนี้ต้องใส่แว่นเล่นนะครับ
ไม่มองไม่เห็น มันแค่จำไพ่ให้ได้มันจะจำยังไงก็ได้จำลาย